แล้วผมพาชมบรรยากาศในงานนะครับ ด้านบนก็จะเป็นตัวรถตัวเจนใหม่นะครับ เป็นตัว Wildtrak ตัวสปอร์ต ตัว Everest และตัว Raptor นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัวโฉมเก่าที่ยังมีรถสามารถที่จะส่งมอบให้ลูกค้าได้นะครับ อันแรกก็จะเป็นตัว XL Plus นะครับ จะเป็นตัวราคาพิเศษนะครับ 599,000 บาทนะครับ จากราคาจริง 692,000 บาท ตัวนี้ก็เป็นตัวยอดนิยมซึ่งสีแดงจะไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมีสี ขาวดำบรอนซ์นะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์ยังเป็น 2.2 อยู่นะครับ 160 แรงม้า แม็กยางจะเป็นแม็ก 17 นะครับ ยังมีรถนะครับตัวนี้ ถัดมาจะเป็นตัว XL Street นะครับ ก็ยังเป็นเครื่องยนต์ 2.2 เหมือนเดิมนะครับ 160 แรงม้า รถก็ยังพอหาได้อยู่นะครับตอนนี้ ราคาในงานนะครับ ตอนนี้จะเป็นราคาพิเศษอยู่ที่ 569,000 บาทนะครับ จากราคาจริง 672,000 บาทนะครับ เราเรียกว่าตัวเตี้ยนะครับ ตัวอย่าง XL Plus ตัวนู้นจะเป็นตัวสูง ตัวนี้ตัวเตี้ยนะครับ เป็น XL Street นะครับ รถก็ยังพอหาได้อยู่นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามทักมาได้เลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว 4 ประตูนะครับ รุ่น XLT นะครับ เป็นระบบเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์แมนนวล ราคาอยู่ที่ 857,000 บาทนะครับ ตัวนี้ XLT ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ เป็นตัวยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ เครื่องยนต์เดิม 2.2 นะครับ เกียร์ 6 สปีดแมนนวลนะครับ ในงานจะมีราคาพิเศษนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 759,000 บาทนะครับ จากราคาจริง 857,000 บาท นะครับ ตัวนี้ก็เน้นใช้งาน เน้น ส่วนรถตัวรถก็เข้ามาดูได้นะครับ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ตัวนี้แม็กก็จะเป็น 17 ถัดมาก็จะเป็นตัว Wildtrak นะครับ Wildtrak โฉมเดิมเนี่ยก็ ตัวนี้จะเป็นตัวขับ 2 นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,032,000 บาทนะครับ Wildtrak โฉมเก่านะครับ โฉมใหม่เนี่ย sport bar มันจะจับได้แต่ตัวเก่าจะจับไม่ได้ แต่ข้อดีของตัวเก่าก็คือเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ 180 แรงม้า เป็นเทอร์โบเดี่ยว คือตัวใหม่เนี่ย ตัวใหม่ขับ 2 เนี่ย แรงม้าจะ 170 จะหายไป 10 แรงม้านะครับ ตัวเก่าเนี่ยยังได้ อยู่นะครับ 180 แล้วก็ระบบเกียร์ยังได้เกียร์ 10 สปีดอยู่นะครับ ตัวเก่านะครับ ขับ 2 เฉพาะในงานนะครับ ก็มีอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 0.99% 48 งวดนะครับ ดาว 25% นะครับ ตัวนี้ แม็กยางก็เป็นขอบ 18 นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว XLT นะครับ XLT ตัวเกียร์ ออโต้นะครับ ราคาอยู่ที่ 902,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ยอดนิยมเหมือนเดิมนะครับ เครื่องยนต์ 2.2 นะครับ 160 แรงม้าเกียร์ออโต้นะครับ ในงานก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษ 0.49% 48 เทอมหรือ 48 งวดนะครับ ฟรีประกันชั้น 1 ให้นะครับ ตัวนี้ดาวน์ 25% สนใจก็ติดต่อทักมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูต่อนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว Everest นะครับ ตัว Titanium Plus นะครับ ก็เป็นตัวท็อปขับ 2 นะครับ ของตัวโฉมเก่า เครื่องยนต์ก็ 2.0 นะครับ แล้วก็ 180 แรงม้านะครับ เป็นเทอร์โบเดียวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นยอดนิยมเหมือนเดิมนะครับ ยังหาซื้อกันได้นะครับ เพราะว่าตัวโปรโมชั่นก็ยังมีอยู่นะครับ ดอกเบี้ย 0.49% 48 งวด หรือ 48 เทอมนะครับ พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 ดาวน์ 25% นะครับ สำหรับตัว Next Gen นะครับ ตัว Everest เนี่ย ทุกรุ่นที่เป็นตัว Next Gen นะครับ ตอนนี้ ดอกเบี้ยในงานหรือดอกเบี้ยพิเศษเนี่ย จะอยู่ที่ 1.99% 48 งวดนะครับ ดาวน์ 25% ซึ่งจะเห็นว่า ข้อเสนอเนี่ย ตัวเก่าจะดีกว่านะครับ จะดีกว่า แล้วก็ยังพอมีส่วนลดหรือดอกเบี้ยพิเศษอยู่นะครับ นี่มัดแตงนะครับ มัดแตง เครื่อง 5,000 นะครับ มาดูตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว Everest ตัว ท็อปขับ 4 นะครับ ราคาที่ 1,799,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Bi-Turbo นะครับ ตัวท็อป ตัวเก่านะครับโฉมเก่าครับ เครื่องยนต์ก็ 213 แรงม้านะครับ 2.0 10 สปีดนะครับ ดอกเบี้ยในงานก็ 0% 60 งวดนะครับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 นะครับ ตัวนี้ ถ้าตัวใหม่ก็หาโปรโมชั่นแบบนี้ไม่ได้นะครับ เก่าแต่สมรรถนะยังเหมือนเดิมนะครับ ต่างกันแค่ช่วงกระจังหน้านะครับ คือข้อแตกต่างเลยก็คือตัวเก่าไม่มีกล้องรอบคันนะครับ แล้วก็ระบบช่วยถอยจอดเข้าซองนะครับ ไม่มีเกียร์จะเป็นเกียร์10 สปีด แต่ว่าตัวใหม่จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ นู่นครับ ตัว Next Gen นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Everest Sport นะครับ ก็ รูปโฉมก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับ สามารถตกแต่งเพิ่มเติมทำให้สวยได้นะครับ ราคา จะอยู่ที่ 1,429,000 บาทนะครับ นี่นะครับ แม็กยางก็ขอบ 20 อยู่สปอร์ตนะครับ นี่สปอร์ตเดิมสปอร์ตเดิมนะครับ สปอร์ตใหม่จะเป็นสีน้ำเงินนี่นะครับนะฮะหน้าแม็กติก ท่านใดสนใจตัวเก่าตัวใหม่ก็ทัก มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวช่วยดูแลให้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ